สถานีรถไฟห้วยมุด นี่เขามีเชือกกั้นห้าม ห้ามเดินผ่านไปถึงโน่น เพราะว่าไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวหินกระเด็นใส่ โน่นสถานีอยู่ตรงโน่น สถานีรถไฟห้วยมุด พามาท่องเที่ยวรถไฟอีกแล้ว แต่ก่อนเคยมาซ้อมดนตรีอยู่นี่ พอเลยไปอีกก็เป็นสถานีรถไฟบ้านนาเดิม ทีนี้ก็ต่อไปอีกก็จะเป็นสถานีรถไฟบ้านนาเดิมและบ้านนาสาร ไม่รู้ตรงไหนถึงก่อน เดี๋ยวต้องถามเจ้าของพื้นที่ก่อนว่านาสารกับบ้านนาเดิมตรงไหนถึงก่อน